สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นลิ้นมังกรกันนะคะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ นับเป็นต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงในเมืองไทยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ จัดเป็นไม้ในเขตร้อนนะคะ แล้วก็เขตกึ่งร้อนของทวีปแอฟริกา มาดากัสการ์ อินเดียและประเทศในแถบอินเดียตะวันออกนะคะ ซึ่งค้นพบประมาณ เจ็ดสิบ ชนิด โดยประเทศไทยนะคะ ถือเป็นแหล่งปลูกเลี้ยงแล้วก็รวบรวมนะคะ สายพันธุ์แล้วก็ผลิตลูกผสมที่มีศักยภาพแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะจ๊ะ ลักษณะทั่วไปของต้นลิ้นมังกรนะคะ เขาเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะคะ มีเง่าทอดเลื้อยไปตามผิวดิน แผ่นใบหนาอวบน้ำนะคะ ขอบใบเรียบเป็นสันแข็งหรือว่าเป็นคลื่นนะ มีสีสันแล้วก็ลวดลายแตกต่างกัน บางชนิดมีเส้นใยเหนียวนะคะ ที่เขาก็เอาไปทำเชือกนะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ออกช่อดอกนะคะ จากซอกกาบใบ มักชูสูงพ้นพุ่มใบ มีหลายแบบนะคะ ทั้งช่อเชิงลด แล้วก็ช่อกระจะนะคะ ช่อกระจะเนี่ยเขาก็จะแยกแขนง บางชนิดก็เป็นช่อกระจุกที่โคนต้น แต่ละช่อก็จะมีดอกจำนวนมากเลย ดอกสีขาว บางต้นก็มีสีขาวอมชมพูนะคะ มีวงกลีบรวมเชื่อมติดกันเป็นหลอดเลยนะ ปลายแยกเป็นหกกลีบนะคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะ ในช่วงเย็นถึงช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากๆเลย ผลของเขาจะมีความเนื้อนุ่ม เวลาสุกก็จะมีสีแดงอมส้มนะคะ ภายในจะมีเมล็ดด้วยนะ ตามธรรมชาตินะคะ ลิ้นมังกรเนี่ยเติบโตในที่ที่แห้งแล้งที่เป็นดินปนทราย ทนต่อแสงแดดนะคะ แล้วก็ทนต่ออากาศหนาวเย็น ต้นลิ้นมังกรนะคะ เป็นพืชที่แข็งแรง ทนทาน สามารถเติบโตได้เกือบทุกสภาพแวดล้อม สิ่งสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงนะคะ ก็คือดินปลูกนะ เขาชอบดินร่วนที่เป็นดินปนทราย ระบายน้ำได้ดีนะคะ มีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ หรือว่าเวลาเราผสมดินนะคะ ก็นำดินร่วนครึ่งส่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูสองส่วน แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับอีกหนึ่งส่วนนะคะ อาจจะผสมปุ๋ยเพิ่มอีกเล็กน้อยก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำมาใช้ปลูกต้นลิ้นมังกรได้เลยนะคะ สำหรับการให้น้ำนะคะ แม้ว่าต้นลิ้นมังกรเขาจะเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งได้นะคะ แต่เราก็ควรรดน้ำให้เขาอย่างสม่ำเสมอนะ เอ่อ เวลาที่ควรรดน้ำที่สุดนะคะ ก็คือรดในช่วงเช้าของทุกวันนะ แต่ถ้าช่วงไหนที่มีฝนตกชุกนะคะ ก็งดการให้น้ำไปได้นะสำหรับแสงแดดนะคะ ลิ้นมังกรต้องการแสงแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่ารับแสงแดดเพียงครึ่งวันก็ได้นะ ใบเขาก็จะมีความสวยงาม มีสีสัน มีลวดลายที่โดดเด่นขึ้นมา กรณีที่ปลูกกลางแจ้งนะคะ เวลาที่เราได้รับแสงแดดตลอดวันน่ะ เขาก็จะเติบโตได้นะ แต่ใบเขาอะ เขาก็จะมีความหยาบกร้าน แผ่นใบอะบางจะซีดเหลืองนะคะ ต้องหมั่นรดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ หากว่าเราเลี้ยงกลางแจ้งนะ สำหรับปุ๋ยนะคะ ก็คือควรให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะ โดยปกติแล้วนะคะ ก็ควรจะเป็นปุ๋ยที่ละลายช้านะคะ อย่างเช่น ออสโมโคสนะ ให้ทุกสามเดือนก็ถือว่าเพียงพอกับต้นนี้แล้วนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ลิ้นมังกรเป็นพืชที่แตกหน่อได้จำนวนมากนะ จึงนิยมนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ แล้วก็อีกวิธีนึงนะคะ ที่จะได้ต้นจำนวนมากขึ้นก็คือการปักชำใบจ้า ส่วนปัญหาเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชนะคะ ลิ้นมังกรมักไม่พบปัญหามากนักนะคะ ที่พบมักเกิดในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็คือโรครากเน่า ก็คือเกิดจากดินปลูกระบายน้ำได้ไม่ดีนะคะ ควรเปลี่ยนดินใหม่นะ และอีกโรคหนึ่งก็คือโรคใบจุดนะคะ จะระบาดในช่วงที่มีความชื้นในอากาศสูง สลับกับอากาศร้อน โดยเฉพาะในกลุ่มลิ้นมังกรแคระนะ ควรเลี้ยงแบบใช้สารป้องกันนะคะ กำจัดเชื้อราอยู่เสมอนะ แล้วก็ปรับสภาพพื้นที่ไม่ให้มีแสงแดดส่องนะคะ ให้อากาศถ่ายเทนะ ส่วนแมลงศัตรูพืชนะคะ ก็จะเช่นเพลี้ยแป้ง เพลี้ยเกล็ด แล้วก็หนอนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ค่อยมาทำร้ายเจ้าต้นนี้มากนัก ตามความเชื่อแล้วนะคะ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรง ทนทาน ดูแลง่าย เป็นต้นไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของเรา แล้วก็ยังมีความสามารถช่วยดูดซับสารพิษนะคะ แล้วก็ฟอกอากาศในบ้านได้เป็นอย่างดีเลย
เป็นอีกต้นไม้หนึ่งนะคะที่มะนาวแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกไว้ประดับบ้านประดับอาคารนะ ถ้าเลี้ยงในบ้านในอาคารหรือว่าโต๊ะทำงานนะคะ เราก็หาเป็นลิ้นมังกรแคระก็ได้นะ เพราะว่าดูแลง่ายแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาวก็มาแนะนำนะคะต้นลิ้นมังกรเพียงเท่านี้นะ หากเพื่อนๆนะคะสนใจแล้วก็อยากมีไว้นะคะ ลองหาดูนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้นไม้หาง่ายแล้วก็ราคาก็หยิบจับต้องได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำต้นไม้อะไรนะคะ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนชมคลิปของมะนาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ